เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องพระกีสาโคตมีเถรี มีสมาชิกทั้งหมด 2 คน 1. นางสาวพิมลรัตน์วังมนตรี เลขที่ 5 2. นางสาวสุชาดาเจนกสิกิจ เลขที่ 9 เสนอนางสาวมุกดาวรรณชัยโยธา รายวิชาสังคมศึกษา พระกีสาโคตมีเถรี หรือพระกีสาโคตมี เกิดในวรรณะแพศย์ มีชื่อเดิมว่าโคตมี แต่เพราะมีร่างกายผ่ายผอม หลายคนจึงตั้งชื่อให้ใหม่ว่ากสาโคตมี แปลว่านางโคตมีผอม ในชั้นเดิมนั้นเคยมีอดีตเป็นถึงธิดาของมหาเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถี แต่ต่อมาเกิดประสบวิกฤตการณ์อย่างมาก ทำให้กลายมาเป็นคนจน อย่างไรก็ตามท่านยังถือว่ามีบุญอยู่มาก เพราะท่านได้แต่งงานกับบุตรของมหาเศรษฐีอีกคนหนึ่ง แต่สุดท้ายหลังการเสียชีวิตของบุตรชายของท่าน ทำให้ท่านมีความโศกเศร้าเสียใจ จนทำให้ได้มาพบกับพระพุทธเจ้า และทรงใช้อุบายแก้ความทุกข์ในใจของท่าน จนเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา พระกีสาโคตมีเถรี เมื่อบวชเป็นภิกษุแล้วได้ตั้งใจปฏิบัติธรรม จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงยกย่องให้ท่านเป็นพระภิกษุณี ผู้เอตทัคคะ ผู้เลิศกว่าภิกษุอื่นในด้านทรงจีวรเศร้าหมอง คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างนะคะ 1. พระกีสาโคตมีเถรีได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตอันขมขื่นมาแล้ว รู้รสชาติแห่งความทุกข์ เพราะวิปโลก เมื่อมาอยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนา ได้พบความสุขที่แท้จริงแล้ว ก็มีความสงสารเห็นใจผู้อื่น ยังอยู่ในห้วงทุกข์นั้น จึงมักเทศสั่งสอนผู้คนผู้กำลังทุกข์ ให้หาทางแก้ทุกข์ในทางที่ถูกต้อง วิธีเอาชนะทุกข์ได้เด็ดขาดคือ หันหน้ามาเผชิญกับทุกข์ รับรู้ความจริงว่ามันเป็นทุกข์เพราะเหตุใด แล้วพยายามแก้ไขที่ต้นเหตุด้วยวิธีนี้เท่านั้นจึงจะแก้ทุกข์ได้ค่ะ 2. พระกีสาโคตมีเถรี ท่านได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะในทางทรงจีวรเศร้าหมอง เป็นผู้ถือธุดงค์ วัดเคร่งครัด มีความเป็นอยู่เรียบง่าย จึงมีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาในตัวท่าน และพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก นับได้ว่าท่านเป็นผู้มีบทบาทในการจรรโลงพระพุทธศาสนาอย่างดีท่านหนึ่ง ค่ะสำหรับพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ